สวัสดีครับ ผมบัญชาถิ่นเกษตรบ้านเรานะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคน มาดู แนวป้องกัน แมวงูเข้านะครับ ซึ่งเมื่อคืน แมวได้เข้าไปกัดลูกกบนะครับ ผมทำแนวป้องกัน หรือ รั้ว บ่อที่ผมเลี้ยงกบไว้นะครับ แต่ก็ยังป้องกันไม่ดีพอนะครับ แมวสามารถเข้าไปกัดลูกกบได้นะครับ ซึ่งเมื่อคืน ผมก็ได้เข้ามาตรวจสอบดู ก็มีรอยแมวเข้ามานะครับ พอผมกลับไปนอนตอนเช้าตื่นมา ผมก็กลับมาดูเห็นกบตายอยู่2ตัวนะครับ แล้วก็ทำให้ลูกกบตื่นตระหนกตกใจ ลูกกบ เขาต้องแอบไป ลงน้ำลึกนะครับ เพื่อหลบแมวผู้ที่จะมาทำร้ายเขานะครับ ไปดูซิว่าแมวเขาเข้าไปทางไหนได้นะครับ เขาทำไมถึงเข้าได้ครับผม ป่ะเราไปดูกันได้เลย มาดูแนวพาลี่นะครับ ที่เมื่อคืนแมวได้ปีนตะกายขึ้นไปนะครับ ซึ่งก็เป็นช่องเล็กๆแต่แมวสามารถ ปีนตะกายขึ้นไปกัดลูกกบได้นะครับเมื่อคืน เมื่อเช้านี้มาเจอลูกกบ โดนกัดตาย2ตัว แล้วทำให้ลูกกบ ตื่นตระหนกตกใจนะครับเขาหลบ แอบไปลงน้ำลึกนะครับ ครับจะเป็นรอยนี้ฮะเขาน่าจะขึ้นตรงนี้ แมวน่าจะขึ้นไปตรงนี้นะครับ ครับนี่ก็จะเป็นรอยแมว ที่ปีนขึ้นนะครับจะเป็นรอย แพรรี่ฮะ นี่ครับ เป็นช่องเล็กๆแต่เขาสามารถมองเห็นแล้วก็ปีนเข้าไปได้ ผมก็พยายามป้องกัน แนวพาลี่ จากตอนแรกใช้พาลี่120 เมตรนะครับ เขาก็ยังขึ้นได้และออกได้ ผมก็ทำการเอาพาลี่ 90 เซนมาเสริมอีกนะครับ แต่ปัญหาตรงจุดที่แมวขึ้นได้ ผมคิดว่าเขาน่าจะเข้าไม่ได้ แต่แมวเขาฉลาดมากนะครับทุกคน นี่ครับเป็นแนวที่ผมจะป้องกันด้านข้าง ความสูงสูงท่วมหัวผมนะครับ เมื่อสักครู่ผมก็เดินมาดูครับ ดูครับลูกกบเขาก็ จะไปรวมตัว กันด้านในครับ แสดงว่า ผมไปกินข้าวกลับมาก็ยังมีแมว มาเข้าหรืออาจจะมาด้อมๆมองๆครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ การเลี้ยงกบ นอกจากจะป้องกันนกแล้ว เรายังทำ ที่ป้องกันสำหรับแมวด้วยนะครับ แมว เมื่อ เขามากินกบเราแล้ว เขาก็จะมากินกบบ่อเราเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวตรงจุดที่แมวเข้ามาผมก็จะ ทำการปิดให้ดีกว่านี้นะครับ จุดนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับ ที่แมว ได้ปีนขึ้นเข้าไปข้างในนะครับ นี่ครับ จะเป็นรอยปีนนะฮะ เขาจะใช้กรงเล็บของเขานะครับ มุดลอดขึ้นไปปลายปีนขึ้นไปนะครับ เราทำสูงขนาดไหนเขาก็ยังมุด และปีนได้นะครับสำหรับพาลี่ ก็เป็นปัญหาสำหรับ ฟาร์มผมมากเลยครับ ทุกคืนผมก็ ต้องออกมาดู ออกมาไล่แมวนะครับ ถัดมาดูอีกบ่อหนึ่งนะครับ บ่อนี้จะเป็นบ่อรุ่นพี่ของบ่อนั้นนะครับ เมื่อเช้าผมมาดูก็ กบก็ยังอยู่สภาพเดิมนะครับ ยังไม่มีการตื่นตระหนกแสดงว่า บ่อนี้ แมวยังไม่ได้เข้ามานะครับ แมวก็จะเข้าบ่อลูกกบเล็กนะครับ แมวน่าจะชอบกินลูกกบ ครับ กบบ่อนี้ เลี้ยงได้ประมาณ 2 เดือนแล้วครับ เขากำลังจะเริ่มโตนะครับ ข้างล่างก็ขุดเป็นบ่อดินแอ่งเล็กๆให้เขาอยู่นะครับเป็นบางส่วน คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องในการป้องกันแมวนะครับ สำหรับการเลี้ยงกบ บ้านใครหรือฟาร์มใครนะครับที่เลี้ยงกบ หากมีแมวอยู่ใกล้ๆท่าน ก็น่าจะป้องกันให้มันสูงไว้นะครับ เพื่อป้องกันแมวไม่ให้กินลูกกบเรานะครับ หากแมวมากินลูกกบเราแล้ว เขาก็จะมากินลูกกบเราเรื่อยๆนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ผมก็ยังออกมาดูในยามค่ำคืนนะครับ บางครั้งก็เจอแมวเข้ามาอยู่ในบ่อกบ บางครั้งก็เจอแมวอยู่ด้านนอก เราเผลอหลับเมื่อไหร่ เขาจะเข้ามากินลูกกบเราเสมอครับผม ทางที่ดีเราควรทำแนวป้องกันด้านข้างให้สูงขึ้น ให้รัดกุมนะครับ ด้วยความห่วงใยจากช่องของเรานะครับ ถิ่นเกษตรบ้านเรา เป็นห่วงทุกคนทุกเกษตรกรนะครับ เป็นห่วงผู้เลี้ยงกบทุกท่านนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร มาร่วมแชร์กันได้นะครับ หากท่านสนใจคลิปดีๆ มีสาระแบบนี้ ช่วยเข้าไปกดติดตาม หรือกดแชร์ด้วยนะครับ ทางช่องเราจะมีกำลังใจทำมากขึ้นนะครับผม วันนี้บ๊ายบายก่อนนะครับ